อืมเก็บ
สวัสดีครับ วันนี้ช่างโบ๊ทในตำนานจะพามา ตรวจเช็ค คาปาซิเตอร์ของไมโครเวฟครับ ว่าดีหรือเสียครับ ตอนนี้นะครับ ดูค่า ค่า ศูนย์จุดเก้า ห้า ครับ ศูนย์จุดเก้าห้า ไมโครฟาราด โอเคครับ ตั้งมัลติมิเตอร์ไปที่ย่านวัดโอห์มนะครับ แล้วก็จิ้มไปเลยครับ สองขั้วเนี่ย ถ้าดีเนี่ย เข็มก็ต้อง ตีขึ้นแล้วก็ลงนะครับ แต่ถ้าเสียเนี่ยขึ้นค้างนะครับ ลองวัดดูนะครับ นี่นะครับ ขึ้นค้างเลยนะครับ นี่แสดงว่าคาปาช็อตครับ ค่าไม่ได้ลดแต่ว่าคาปาช็อตครับ ไม่ได้ลดค่า สลับขั้วก็เหมือนเดิมครับ นี่นะครับ ลักษณะอาการเสียครับ คาปาช็อตครับ แต่ถ้ามันลดค่ามันก็ จะวัดไม่ได้ครับ ตั้งมาที่คาปา สัญลักษณ์นะครับ คาปา วัดเลยครับ สองขั้ว ดูที่หน้าจอนะครับ มัลติมิเตอร์นะครับ ดิจิตอล ว่ามันจะขึ้นไหม จิ้มไป จิ้มไปแล้วนะครับ overload ครับ ไม่ได้นะครับ ช็อตครับ ช็อต วัดติดครับ วัดติด วัดเสียงครับ buzzer เสียง มันช็อตครับ มัน ขั้วมันถึงกันแล้วครับ น่าจะมีเสียงนะครับ ลองดูนะครับ นะครับ ช็อตถึงกันแล้วครับ ว่าช็อตเสียครับ ต่อไป มาดูของ ของใหม่ครับ สั่งมาใหม่ครับ ว่า มันจะเหมือนกันไหม ดูของใหม่ครับ ตัวนี้นะครับ เราต้องดูค่าด้วยครับ สั่งมา มั่วซั่วไม่ได้นะครับ ดูค่า ต้องค่าเดียวกันนะครับ นี่ครับ ศูนย์จุดเก้า ไมโครฟาราด โอเคครับ นี่ของสั่งมาใหม่ครับ มาดูกันเลยครับ นี่มัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับ ตั้งย่านไปที่ย่านวัดโอห์มครับ แล้วก็จิ้มไปเลยครับ สองขั้วนะครับ ถ้าดีมันก็ต้อง ขึ้นแล้วก็ต้องลงนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้น กระดิกนิดนิดนึงครับ เราต้องสลับสลับขั้ว วัดซ้ำไม่ได้ ดูครับ นี่ครับ ของดีครับ จะขึ้นแล้วก็ลงครับ ลองมาวัด แบบดิจิตอลดูครับ แบบดิจิตอล นะครับ เหมือนเดิมครับ ตั้ง ปรับไปที่ย่าน คาปาครับ คาปา ดูค่า ค่ามันจะได้ตาม nameplate ที่ระบุไว้หรือเปล่าครับ ศูนย์จุดเก้าห้า ไมโครฟาราด จิ้มไปเลยครับ สองขั้ว ดูที่หน้าจอครับ หน้าจอมัลติมิเตอร์นะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า เก้าสี่ นะครับ ศูนย์จุดเก้าสี่สาม ใช้ได้นะครับ ดี ลอง ปรับมาที่โหมด buzzer เสียงครับ มันต้องไม่มีเสียงนะครับ มันต้องไม่ไม่ถึงกันครับ จะไม่ตีดนะครับ ถ้ามัน มันไม่ได้ช็อตครับ ต้องไม่ตีด นะครับ แตะแล้วนะครับ โอเคครับ ใช้ได้ครับ